คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอดชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้าสายปั่นนะจ๊ะ วันนี้มาในเกม Mystic Potion นะจ๊ะ หรือว่าน้ำยาอาคมนั่นเองนะบางคนเรียกว่าเกมขวดน้ำหอมนะคะ กับเกมนี้ วันนี้แอดมาใน คอนเทนต์ดีกว่าวันนี้มาในคอนเทนต์ bet ร้อยซอยยิกยิกนะจ๊ะ <laughs> bet ร้อยซอยยิกยิกกล่าวว่า bet ร้อยทุก bet เลยจะเป็นไปได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ scatter เป็นรูปหนังสือนะคะสัญลักษณ์เป็นหม้อปรุงยานั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นขวดน้ำหอมสีต่างๆนะ แล้วก็ตัวถูกจะเป็น ใบโพหัวใจข้าวหลามตัดดอกจิกนั่นเองนะคะ ทุกคน scatter 3ตัวนะจ๊ะซื้อได้ด้วยฉะนั้น วันนี้เราจะได้ดูถึงไหนเอจุก้าขออนุญาตพยายามไม่เต็มที่ bet ร้อยซอยยิกยิกของเรานะ แต่มันจะเข้าหรือเปล่าไม่เข้าอีกเรื่องหนึ่งนะมีมา6,900เกมอาจจะจบเร็วก็ได้ทุกคน ให้กำลังใจจุก้าด้วย bet ร้อยซอยยิกยิกว่าแล้วก็ไป คราวนี้เปิดเทอร์โบเพื่อความว่องไวนะจ๊ะเกมจบไวขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้อง อ้าวสวย วิมาถึงก็ขึ้นเลยเอามาถึงก็เข้าเลยกับการเข้า scatter มาอุ้ย17หมุน14หมุนลุ้นกันต่อไปมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันหมุนเยอะดีใจไม่ดีนะเธอ bet ร้อยซอยยิกของเรานะกะว่าวันนี้จะไม่ซื้อนะคะปั่นรัวๆอะไรได้ไหม 6,900จะร้าวรานหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่ง โอเคโอเคกี่โมงได้คูณ3บางคนบอกเกมนี้มันเกลือไอ้จุก้าแอดโอนี่ไม่ค่อยเล่นเลยกับเกมนี้นะน้องพลอยก็เล่นบ้างไม่เล่นมากนะกับเกมนี้แต่ โอ้แต่จุก้าก็ว่ามันเกลือจริงนะทุกคน แต่ว่าก็อยากจะมาลองดูแบบนานๆเราเข้ามาเล่นเกมนี้นะแล้วก็คาดหวังว่ามันแบบ อ้าวต้องแตกสินะมันไม่แตกเราก็แตกอะเนาะต้องมีสักคนที่แตกนั่นแหละ หมุนลุ้นต่อไป ฮึบฮึบฮึบได้แต่ฮึบอยู่ในใจ อ้าวคูณ8คูณ8แล้วไม่ได้ใช้หรือเปล่าโอ้ยเบาอยู่ดีนะ เอาเงียบสงบเฉยเลย โอ้โหเงียบมาก เงียบมากเกมโอ้โหเบน117หมุนเธอดูมันทำไมถึงดังกับฉันได้เอาอยู่ดีเกมเสียงหายเฉยเลยได้รับรางวัลมา2025ไม่แย่เอายังคงเบท100ซอยยิกยิกกันต่อไป มากี่โมง70หมุนลุ้นต่อไปเป็น100ซอยยิกยิกซอยยิกนี่คือกำไรต้องซอยมาให้เรา ต้องจ่ายให้เรานะจ๊ะต้องขอร้องละเกม นานๆเข้าทีก็ให้กำไรพี่บ้าง คูณ2อ้าว มาเกมเมื่อไหร่เมื่อนั้นจ่ายมากำไรอยู่ไหน โอ้โห โอ้โห มากี่โมงเกมโอ้ยังเบาอยู่ เบาจัดจัดเบท100จะมา75ไม่น่ารักเลย ยัง ดูกันนะทุกคนว่ามันจะเข้า scatter เรากี่ครั้ง ฮึบ โอ้โหถึงกับกั้นหายใจเลยอะมันไม่มา โอ้โหเงียบเงียบสงบโอ้โหใจเต้นรัวถึงกับใจเต้นรัวพัวพันเลยทีเดียวโอ้โหเกม scatter ลุ้นดอกนี้จะลงไหม จะลงหรือเปล่า จะลงกี่โมง จะลงตอนไหน จะลงตอนไหนโอ้โห เอาละสิ เอาละสิเกม อ้าวสวยค่ะสวยค่ะมากี่โมงคะเกมมา โอ้โหก็ยังเงียบสงบอยู่นะโอ้จริงเอาจริงเหรอเกมเบ็ดร้อยนะเนี่ย ถึงกับปาดน้ำตาเลยนะ อือฮึอือฮึอือฮึโอ้โหอาหาโอ้โหถึงกับน้ำตาจะไหล ทุนไหลไปยับยับเลยไม่แนะนำไม่ทำตาม จะทำเพื่อความบันเทิงเลยนะทุกคนโอ้แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้วจุกก้าเสียงแหบเสียงแหง ถึงกับช็อกเลยทีเดียวนะคะทุกคนเบ็ดร้อยซอยที่ของเราทุนไหลยับยับเลย ขอ50หมุนโหตะกี้แบบอดขำไม่ได้ โอ้แตกแตกเสียงหายใจตึบตึบ เสียงหายใจตึบตึบไม่มา เกม น่าจะใจร้ายกับเราอยู่นะเอาจริง หมุนไปแล้วทุนอะทุนกำลังจะหมุนไป กำลังจะหมุนไปให้พีจี้เอาสวยสวยกี่โมงสวยตอนไหนสวยตอนนั้นแหละมาหน่อยเกมโอ้โหไม่แนะนำไม่ทำตามเลยน้ำตาจะไหลกับคูณ3สยามเมืองยิ้ม <laughs> ได้มา200ทุนเหลือพันสุดท้ายแล้วทุกคนนะชูก้าทำเต็มที่แล้วนะคลิปนี้อาจจะจบลงแบบ ไวหน่อยนะ อาจจะจบลงไวหน่อยไม่ถึง5นาทีเอาใช่ถึงอยู่ได้มา6นาทีเบ็ดร้อยซอยยิกยิก ไม่น่าเลย เบ็ดร้อยกับทุน6,000กว่าๆนะคะประมาณ 6,900 น่าจะประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะคะโอ้โหไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงเลยโอ้โห ใครจะมาทำแบบชูก้าเขาบอกมาเบ็ดร้อยซอยยิกแก้กำไรใจที่ไหนเดี๋ยวดูเลย เหลืออยู่300แล้วตอนนี้เอา400เอา300เอา200เอา โอ้จบกันแล้วไหม เงาสองหมุนสุดท้าย สองโอ้โหหนึ่งหมุนสุดท้ายโอ้โหรู้แล้วว่าหมดอ่ะไม่ต้องมาเยอะว่าแบบไม่ต้องมา ย้ำเตือนเราขนาดนี้นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเบ็ด20ได้มา15คูณ2เอ้ยมา30ยังต่อชีวิตเราต่ออ้าวมาเบ็ด20ใช่ไหมเอาเบ็ด10เลยแล้วกัน เหลืออยู่20ละ โอ้โหไม่พออีกเอาเบ็ด6ไหนๆก็เกลือแล้วเกลือให้มันสุดเลยกันหมดตุสนะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามเนี่ยดูเป็นวิทยาทานไว้นะทุกคนหมดจริงๆ เบ็ดร้อยซอยยิกยิกใครหาทำนะอย่าหาทำนะเกลือสุดๆเลยไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะฝากกดไลค์กดตามกำลังใจจะได้มีแรงกายแรงใจในการหาทุนมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะคะสวัสดีค่ะ